เวลานี้นะคะเป็นคืนวันที่ 25 ตุลาคม 2541 ในเวลานั้น คุณถูกใครบางคนจับตัวไป
ใครทำแบบนี้เนี่ย เจ็บหรือเปล่า
ไม่ต้องกลัวนะคะ ภาพที่คุณเห็น เป็นภาพเหมือนในหนัง ที่คุณเป็นคนดูเท่านั้น เดี๋ยวจะข้ามไปตอนที่คุณกำลังหนีออกมาจากบ้านหลังนั้นนะคะ ตอนนี้คุณหนีออกมาจากบ้านหลังนั้นได้หรือยังคะ
ฉันล้ม ฉันได้กลิ่น
กลิ่นอะไรคะ
กลิ่น ท่อระบายน้ำ
แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้นคะ
ฉันวิ่ง วิ่งตรงไปเรื่อยๆ ฉันไม่เห็นอะไรเลย
พยายามมองอีกทีได้ไหมคะว่าคุณเห็นอะไรบ้าง
มองไม่เห็นอะไรสักอย่าง ฉัน ชน ฉัน วิ่งต่อ ไปตามแสงไฟ วิ่งไปเรื่อยๆ
ใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆค่อยๆหายใจค่ะ ค่อยๆหายใจค่ะหายใจเข้า หายใจเข้าหายใจออกช้าๆค่ะ ค่อยๆออกมาค่ะค่อยๆออกมา ดีค่ะอย่างนั้นแหละค่ะ หายใจเข้าออก ผ่อนคลายช้าๆค่ะช้าๆตอนนี้คุณปลอดภัยแล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วคุณลืมตาได้นะคะ